สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราไม่ดูดวงเรื่องความรักค่ะ หันกลับมาทำมาหากินกันบ้าง <laughs> ในเรื่องของการงานการเงินกันบ้างนะจ๊ะ หยุดเบรกเรื่องความรักไว้นิดนึง รู้สึกว่าจะดาวมากกันเยอะเลย <laughs> เรามาเบรกพักเพื่อไปทำมาหากินมาดูเรื่องของการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณ ตอนแรกอาจารย์จะไม่อ่านเรื่องของความรักแต่ถ้ามันเห็นและเมก็จะอ่านไปให้ด้วยนะคะ อาจารย์วางไพ่ไว้ให้หมดแล้วในในธาตุของคุณธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเมื่อกี้อาจารย์อาอัพอัดคลิปไปแล้วและคลิปมันหลุดนะจ๊ะก็เลยต้องมาอัดใหม่อ่ะอาจารย์วางไพ่ไว้แล้วไพ่พลังงานหลักของคุณเดมาร์กไฟจ๋า คือได้เป็นสิบถ้วยไอ้สิบเหรียญน่ะสิบเหรียญคือคุณมีรายได้รายได้ของคุณมันจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นรวมถึงการวางแผนในอนาคตการวางแผนสำหรับครอบครัวมีการซื้อบ้านซื้อช่องขยับขยายซื้ออาคารชุดแผนการในธุรกิจที่คุณทำจะได้สานต่อไปเรื่อยๆหรือจะได้จ่ายเงินกับครอบครัวเสียเงินไปกับครอบครัวครอบครัวจะทำอะไรมีการแต่งงานไหมมีสมาชิกใหม่เพิ่มในบ้านไหมเออจะได้จะได้จับจ่ายใช้เงินไปกับครอบครัวแต่มันนำมาซึ่งความสุขนะการจับจ่ายนั้นน่ะประมาณนั้นทีเดียวนะจ๊ะเรื่องของเงินดีกำไรถ้าเกิดคุณทำงานค้าขายก็มีกำไรมีผลตอบแทนดีได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยทีเดียวอดีตที่ผ่านมา Age of Pentacles โอ้โหอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะได้อาจจะได้ที่ดินไหมอาจจะได้ที่ดินถ้าคนขายถ้าคนทำงานขายอาหารสังอสังหาริมทรัพย์จะได้จะได้เงินจากที่ดินทรัพย์สินมรดกที่ผ่านมาอดีตหรือได้โชคได้ลาภนะจ๊ะและอนาคต The Wheel of Fortune เป็นลาภก้อนใหญ่วันนี้จะถูกหวยหรือเปล่าจ๊ะวันนี้น่าจะถูกหวยหน้าไฟเออมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันเป็น Wheel of Fortune อะจักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วค่ะเปิดทางให้คุณแล้วการทำงานใดๆก็ตามบางทีมันจะมีงานเก่าๆที่คุณยังทำค้างคาได้เอามาสะสางได้เอามาปัดฝุ่นและทำใหม่นำมาซึ่งรายได้ทีเดียวนะถ้าคนมีชีวิตคู่ก็ช่วงนี้ชีวิตคู่ก็เป็นไปด้วยดีถ้าในคนมีความรักดีๆนะแยกประเด็นว่าความรักดีกับความรักไม่ดีก่อนนะจ๊ะเออสถานการณ์การเงินน่ะดีมากจะได้เงินก้อนโตเป็นกอบเป็นกำทีเดียวนะคะแต่มีบางสิ่งบางอย่างให้ระวังเรื่องของความใจร้อนความความใจร้อนของคุณจะนำมาซึ่งความเสียหายได้เวลาคิดอะไรก็การวางแผนปรึกษาหารือครอบครัวปรึกษาหารือกับ สามีถ้ามีกับเมียถ้ามีนะคะก็จะได้ไปในทิศทางที่ดีระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารใดๆเซ็นตรวจดูให้ถ้วนถี่แล้วก็ระวังเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความซึ่งถ้ามีคดีความใดๆก็ตามจะชนะนั่นแหละเออนั่นแหละ นะจ๊ะอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้ระวังเรื่องของการค้ำประกันใครเขานะจ๊ะช่วงนี้มีท่าทีที่แข็งกร้าวกับคนรอบข้างเหรอคะช่วงนี้ดูดูดูนะเราดูดูดูนะไฟ ถือดาบมาแล้วถือดาบมาจะฟันใครก็ไม่รู้ว่าดูดุมากๆเลย นะจ๊ะอืม อ่า Wheel of Fortune จักรวาลเนี่ยมามาไพ่ของการจะเกิดขึ้นบางคนยังไม่เกิดบางคนกำลังจะเกิดไพ่อยู่ได้สามเดือนหกเดือนเพราะฉะนั้นให้ระวังความขัดแย้งความอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะจ๊ะบางทีต้องเราลาภมาเราต้องทำอารมณ์ดีๆจิตใจแจ่มใสแบบมันก็จะมีลาภที่ดีๆเข้ามานะคะเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตช่วงนี้ดวงเปิดเขาเรียกว่าดวงเปิดชีวิตเรามีขึ้นมีลงแต่ก่อนหน้านี้เคยลำบากยากแค้นมาต่อไปนี้ชีวิตคุณจะมีการเปิดทางแล้วจักรวาลได้เปิดทางให้คุณชีวิตคุณจะดีขึ้นนะจ๊ะเออความสดชื่นความสุขความสมหวังกำลังจะมามีข่าวดีในเรื่องของการทำงานในบางคนนะคะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรด้วยหรือบางคนอาจจะได้ย้ายแผนกนะมีการเดินทาง ถ้าคนเล่นหุ้นนะคะการเล่นหุ้น มีโอกาสที่จะได้การลงทุนมีความเสี่ยงระมัดระวังนิดนึงเข้าให้ไวออกให้ไวแล้วก็ดูด้วยดูพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆเดี๋ยวจะดอยโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าเกณฑ์ของการเล่นหุ้นได้เงินได้ทองทีเดียวจะใจร้อนแค่นั้นนะคะดูให้ดีก่อนมีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่งถ้าคนมีการค้าขายก็มีเรื่องน่ายินดีนะจ๊ะอืมถ้าเรื่องแย่ๆที่เคยมีก็มันอาจจะหมดไปมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะช่วงนี้นะจ๊ะโอ้โหไพ่ดีจังเลย แล้วก็ไพ่ของสิ่งที่คุณควรเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเร็วๆเนี้ย คือความชัดเจนอะถ้าอยากได้ความชัดเจนจากใครก็ใช้ความระมุนระม่อมเข้าไปคุยเข้าไปเจรจาไม่ใช่ว่าใช้ความแข็งก้าวชีวิตคุณยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยยังต้องแบกรับกับครอบครัวกับการงานไปอีกไกลแต่ทำแล้วมันได้คือทำแล้วได้ผลตอบแทนชีวิตจะเกิดความยุ่งเหยิงนิดๆหน่อยๆมีความขัดแย้งมีการปะทะกันให้ระวังนะเรื่องของคำพูดเป็นเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังมากที่สุดเออการเงินถึงมีมาเยอะออกเยอะเหมือนกันค่าใช้จ่ายเยอะคือเงินเข้ามาเยอะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไปในแต่ละเดือนมากมายก่ายกองทีเดียวนะจ๊ะอืม อ่า เดี๋ยวนะ อ่าโอเค อ่ามีเรื่องที่จะมีเรื่องจะมีค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลอ่ะเข้ามาซ้ายออกขวาบางทีก็ไม่ได้อยากจะจ่ายแต่มันจำเป็นต้องจ่ายนะจ๊ะโอเคไหม อ่ะ มากันในเรื่องของความรักตอนแรกก็จะไม่อ่านเรื่องความรักแต่ไพ่ของคุณมันมีการเกิดขึ้นมาคุณมีความเดี๋ยวนะคุณมีความกังวลใจในเรื่องของความรักอยู่นะไอ้กังวลใจในเรื่องของเงินทองอ่ะไม่ต้องกังวลค่ะ เงินของคุณที่มันรั่วไหลก็พยายาม save save หน่อยมีโอกาสมีความกังวลใจกลัวจะชักหน้าไม่ถึงหลังไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวดวงเปิดแล้วแล้วก็การทะเลาะให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งด้วยความด้วย อะไรอะด้วยความใจร้อนอะจะนำมาซึ่งความสูญเสีย ถ้าเราจะไปเจรจากับใครก็แล้วแต่ อย่าใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวใช้ท่าทีที่นุ่มนวลอ่อนโยนเข้าไป คุณจะได้ รู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณแข็งกร้าวกับใครจะเกิดการทะเลาะถึงขนาดขึ้นโรงพักขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดีความทีเดียวนะจ๊ะ ในเรื่องของความรักค่ะ คุณอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหนึ่งคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าความรักหรือคนที่คุณคุยด้วยนั้นน่ะ มันจะไปในทิศทางที่ดีไหม รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ยังไม่แน่ใจ ในบางคนอาจจะมีคนเก่าๆหวนคืนกลับมาด้วยค่ะ คนเก่าๆนี้มาด้วยจักรวาล คนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณ อาจจะมีคนบางคนย้อนกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งก็ได้การคุยกับเขาก็ถ้าไม่เอาก็คุยดีๆ คนที่เคยคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานหรือชีวิตครอบครัว หรือบางคนเลิกกันไปแล้ว เขากลับมาเพื่อขอโอกาส กลับมาเพื่อขอคืนดี ก็ลองพิจารณาดูว่าคุณจะให้ไหม แต่อาจารย์มองเห็นว่าคุณไม่น่าจะให้ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัยด้วยจากจากธรรมชาติ หรือจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เช่นการออกจากงาน บางคนได้ออกจากงานแบบกระทันหัน บางคนก็ไม่ บางคนก็อาจจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝัน มันมีไพ่ของการเกิดเรื่องอะไรก็ตามที่ไม่คาดฝัน เช่นการทะเลาะก็ได้ เมื่อกี้ที่อาจารย์ทะเลาะเรื่องราวบานปลายใหญ่โตเนี่ยต้องระวังคำพูดคำพูดค่ะ บางทีเราคิดว่าเราเป็นคนตรงๆ เป็นคนตรงก็ดีค่ะ ไม่ใช่ไม่ดี แต่เป็นคนตรง บางทีเขาเรียกปลาหมอตายเพราะปาก บางสิ่งควรพูดก็พูด บางสิ่งไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะจ๊ะ อืม ปากพระเราพาไปได้พาไปได้ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะ ในหลักในความรักของคนบางคนจะเกิดการพังกันไปเริ่มต้นกันใหม่ เกิดการพังและเริ่มต้นกันใหม่ จบกันไปแบบจบ จบจากบางสิ่งบางอย่าง เช่น จบจากความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ จบจากความรู้สึกไม่ดี แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมา อาจจะได้ปรับความเข้าใจ อาจจะยังมีวงโคจรนำคุณสองคนได้มาพบกัน หรือให้ระวังเรื่องของการทะเลาะในเรื่องของการเงินการทอง เอ่อ ขัดแย้งกันในเรื่องของเงินประมาณนั้นก็เป็นได้เหมือนกันนะจ๊ะ ในด้านของความรักมีอะไรอีก Justice อืม อาจารย์มองถึงคนเก่าๆจะกลับมาเยอะเลย หนึ่ง คนเก่าๆ สอง กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณลองดูว่าในความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่าใจร้อนค่ะ ให้ดูไปก่อนว่าคนที่เข้ามานั้น เขาเป็นคนแบบไหน เป็นคน หน้าไหว้หลังหลอก หรือเป็นคนจริงใจ มันมีความโรแมนติก เพราะว่าช่วงเวลาเกิดการ in love ใหม่ๆ ส่วนใหญ่คนจะเกิดความรู้สึกเหมือนความรักเข้าตา อะไรก็ดูดีไปหมดอะไรก็ดูหอมชื่นเพราะมันเป็นความรู้สึกใหม่ๆมันเป็น passion ใหม่ๆสิ่งนี้คือคุณต้องระวังการเรียนรู้ต่อคนคนนี่แหละอ่านยากคอคอคนเนี่ยคอคนเขาเรียกว่ามันคดเคี้ยวมันอ่านยากบางทีแรกๆมาดีหมดหลังๆมาอาจจะอ้าวไม่เคยรู้นิสัยว่านิสัยเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนค่อยๆดูค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆหาจุดว่าคุณอยากได้คนแบบไหนหรือคุณจะเลือกคนเก่าหรือเลือกคนใหม่ตามแต่ใจคุณต้องการแต่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกแน่ๆนะจ๊ะเพราะมองเห็นในไพ่แล้วเกิดการเริ่มต้นใหม่ ถึงสองใบหนึ่งอาจจะได้ได้จบกับคนเก่าไปจบกันแล้วก็ได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆด้วยในความรักความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ก็ลองตองดูดีๆว่าคนเก่าเรารู้นิสัยถ้าปรับเปลี่ยนได้มันก็อาจจะไปต่อได้แต่ถ้าคนเก่า มีแต่แก้ไขมีแต่แก้ตัวไม่แก้ไขก็ตัดออกไปได้ก็ตัดออกไปซะกับชีวิตของคุณ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้ในในชีวิตคุณคาดหวังอะไรไว้มันมีบางสิ่งที่คาดหวังมันจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวังค่ะ อะไรที่คุณคาดหวัง คุณเป็นคนฉลาดไม่ต้องห่วงหรอกชีวิตคุณมีขึ้นมีลงชีวิตคุณเป็น The Magician เพราะฉะนั้นดินน้ำลมไฟมีในมือชีวิตคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและคุณเป็นคนที่ฉลาดมากสามารถเอาแก้ไขแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ถ้าเกิดมีอะไรถึงทางตันอยู่ๆจะมีอะไรมาเปิดทางให้คุณแบบ มันไปมีช่องมีทางที่ไปได้โดยที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์นั่นคือดวงของคุณนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ